4 พฤษภาคมนั้นไม่มีใครบอกได้ครับผลเลือกตั้งจะออกมาเป็นเช่นไร แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่ชาติไทยพัฒนาสัญญากับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครได้ก็คือว่าไอ้ปัญหาที่บอกว่ายาก ไอ้ปัญหาที่บอกว่าแก้กันมานานแล้วแก้ไม่เสร็จเสียทีไอ้ปัญหาที่บอกว่าคาราคาซังค้างกันเป็นนานเป็นหลายสิบปีนั้นต้องบอกว่าชาติไทยพัฒนามาหมดแล้วครับเหนือกลางอีสานใต้แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดไม่ใช่เฉพาะแค่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับภูเก็ตตรังภาคใต้ภาคเหนือเราทำพัฒนากันมาหมดแล้วดังนั้นวันนี้ชาติไทยพัฒนากับผู้สมัครของเราทั้ง15คนในกรุงเทพมหานครครับเราให้สัญญากับพี่น้องชาวกรุงเทพทุกๆคนให้โอกาสเราเข้ามาทำงานเราจะมาแก้ไขปัญหาเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องชาวกรุงเทพตลอดไปครับ วันนี้เหลือเวลาอีก1อาทิตย์เท่านั้นที่พวกเราจะมากำหนดชะตากรรมของประเทศไทยของพวกเราด้วยกัน ในอนาคตอันใกล้ครับปัญหาที่เราจะต้องเจอเมื่อสักครู่ท่านรองหัวหน้าพรรคนะครับท่านกรรมการบริหารพรรคแต่ละท่านได้ออกมาพูดให้ฟังแล้วปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างครับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับน้ำท่วมน้ำแล้งพายุต่างๆทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยจากนี้ไปมันเกิดขึ้นแล้วและในอนาคตมันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นไปอีกปัญหาสังคมผู้สูงอายุในที่นี้ผมเห็นแล้วครับทุกคนครับเป็นวัยรุ่นกันทั้งนั้นเลยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่นลูกผมหรือรุ่นแม่ผมหรือรุ่นผมแต่ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นวัยรุ่นกันทั้งนั้นต้องขอบคุณวันนี้กรุงเทพมหานครและประเทศไทยของเราเป็นสังคมผู้สูงอายุไปเรียบร้อยแล้วปัญหาต่างๆเหล่านี้เราจะดูแลกันอย่างไรครับเราจะแก้ไขกันอย่างไร พรรคชาติไทยพัฒนาครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านกรรมการบริหารพรรคผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่สาวที่รักของผมท่านประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาคุณกัญจนาศิลปอาชาให้ความไว้วางใจน้องท็อปลูกท็อปหลานท็อปคนนี้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาต้องเรียนว่า ผมเองนั้นความรู้ความสามารถทุกคนครับไม่มีใครเก่งไปทุกๆเรื่อง ไม่มีใครครับที่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนี่คือสาเหตุที่ทำไมวันนี้ตั้งแต่ตอนบ่าย3 โมงมาจนถึงบ่าย4 โมงเรามีน้องๆไทยยังพัฒนา4 โมงถึง5 โมงเรามีการทำงานกันแบบ top team ครับเราไม่ได้ทำงานกันคนเดียวพรรคชาติไทยพัฒนาเราคิดใน Gen Z ทำใน Gen Y ปรึกษา Gen X และขอคำปรึกษาจากรุ่น Gen Baby Boomer เราทำงานด้วยกันครับเมื่อสักครู่ท่านรองหัวหน้าพรรคท่านกรรมการบริหารพรรคก็ขึ้นมาแสดงให้เห็นครับว่า พรรคชาติไทยพัฒนาของเรานั้นไม่ได้ทำงานแบบตัวคนเดียวไม่ได้เก่งแบบเก่งคนเดียวเราไปกันเราทำงานกันเป็นทีมเรามี top team และการทำงานแบบนี้เขาเรียกกันว่า collective leadership ใครเก่งเรื่องไหนเราจะให้ทำเรื่องนั้นใครเก่งด้านไหนเราจะให้เป็นผู้นำในด้านนั้นแม้แต่ตอนนี้เลยครับตอนที่เรากำลังพูดกันอยู่ขณะนี้มีน้องๆกลุ่มไทยยังพัฒนาครับไปขึ้นเวทีดีเบตนะครับของอีกเวทีหนึ่งไม่สามารถมาร่วมงานได้การทำงานของชาติไทยพัฒนาไม่ได้แปลว่าหัวหน้าพรรคต้องทำคนเดียวไม่ได้แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนรุ่นใหญ่ Gen X Gen Baby Boomer จะทำอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าเราจะเอา Gen Y Gen Z มาเป็นดอกไม้ประดับเพื่อโฆษณาว่าโอ้ยวันนี้ชาติไทยพัฒนามีคนรุ่นใหม่มาแล้วให้ไปนั่งตบยุงให้ไปหิ้วกระเป๋าให้ไปลบกระดานไม่ใช่พรรคชาติไทยพัฒนาครับ วันนี้น้องๆทุกคนที่เข้ามาร่วมทำงานด้วยกันทำงานกันอย่างขยันขันแข็งเพราะอะไรครับเพราะวันนี้ชาติไทยพัฒนาเราไม่ได้ทำงานคนเดียวเราทำงานกันเป็นทีมจะพัฒนาชาติไทยได้มันต้องมี top team มันต้องทำงานด้วยกันนี่คือสาเหตุและแนวปัญหาต่างๆที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นั้นเราเริ่มต้นจากปัญหาใกล้ตัวเราก่อนเลยครับปัญหาขยะที่วันนี้กองกันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองการกำจัดขยะที่ถูกต้องครับวันนี้มันต้องเริ่มกันที่ต้นทางชาติไทยพัฒนา 4 ปีที่ผ่านมาเราได้ทำงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราได้เน้นหนักครับเรื่องการกำจัดขยะที่ต้นทางจากนี้ไปพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะว่าปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นมันไม่ใช่หน้าที่เฉพาะของพี่น้องประชาชนไม่ใช่ของเด็กคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งไม่ใช่ของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่มันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ฉะนั้นต้องมาร่วมกันประเด็นสำคัญต่อมานอกจากกำจัดขยะที่ต้นทางลดขยะที่ต้นทางคัดแยกขยะกันเป็นแล้วสิ่งที่สำคัญต่อมาครับชาติไทยพัฒนาเราจะผลักดันให้มีโรงงานไฟฟ้าพลังงานขยะในทุกๆจังหวัดของประเทศไทยเอาไหมครับ ทำแบบนี้ขยะในแต่ละจังหวัดจะลดลงไปและพี่น้องประชาชนจะได้ใช้ไฟฟรีครับเพราะว่าเรามีขยะกันอยู่มหาศาลเรามีปริมาณไฟฟ้าที่สามารถผลิตได้ให้กับทุกๆจังหวัด76จังหวัดกันในประเทศไทย นอกจากเรื่องขยะแล้วครับวันนี้ปัญหาที่ยังคอยหลอกหลอนเรากันอยู่ทุกปีทุกปีครับปัญหาเรื่องฝุ่นครับ PM 2.5 วันนี้พรรคชาติไทยพัฒนาเราบอกครับปัญหาเรื่องฝุ่นแบ่งกันเป็นเรื่องแรกก่อนครับฝุ่นในเมืองก่อนครับในกรุงเทพมหานครเราบอกกันว่าส่วนใหญ่ครับ 70% ของปัญหาเรื่อง PM 2.5 ที่ลอยอยู่ในอากาศทุกวันนี้มันมาจากท้องถนนมันมาจากรถยนต์ครับ ดังนั้นการตรวจจับควันดำเอ่ยอะไรเอ่ยที่เราเห็นกันทุกวันนี้ เรามันเห็นแล้วครับว่ามันไม่เพียงพอให้โอกาสชาติไทยพัฒนาเข้ามาทำงานครับเราจะไม่ใช่เพียงแค่เอาผิดหรือจับรถคันนั้นเท่านั้นครับที่ผลิตควันดำเราจะตรวจไปจนถึงตรอที่ตรวจสภาพรถเลยว่าปล่อยรถแบบนี้ออกมาวิ่งออกมาทำร้ายออกมาฆ่าปอดของคนกรุงเทพได้อย่างไรเราจะปิดตรอไปเลยไม่ต้องมาทำความสะอาดกันอีกแล้ว มาทำร้ายปอดคนกรุง มาทำลายสุขภาพคนกรุงแบบนี้ปล่อยรถแบบนี้ออกมามันต้องรับผิดชอบยันตรอไม่ใช่เพียงแค่เจ้าของรถอย่างเดียว นอกจากนั้นเองครับนอกเมืองครับการรักษาศักยภาพการทำการเกษตรของต่างจังหวัดการไม่ให้มีการเผาป่าการมีระบบเทคโนโลยีที่ครอบคลุมวันนี้ชาติไทยพัฒนาเสนอให้เปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการทำข้าวโพดครับไร่ข้าวโพดไม่ต้องมาเผาตอซังข้าวโพดไม่ต้องมาเผาตอซังข้าวกันอีกเราจะเปลี่ยนนวัตกรรมครับการทำการเกษตรเพื่อที่พี่น้องเกษตรกรจะได้ไม่ต้องเผา วิธีการทำงานของชาติไทยพัฒนาเราไม่ได้จะไปบอกพี่น้องประชาชนแค่ว่าหยุดเผาห้ามเผาห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้นะครับการจะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่ไปสร้างปัญหาใหม่ให้กับเขาแต่วันนี้ชาติไทยพัฒนาเรานำเสนอเทคโนโลยีใหม่ครับเขาเรียกว่าไบโอชาครับเอา เศษที่เหลือใช้จากการเกษตรซังข้าวโพดตอซังข้าวเอามาเผาครับให้เป็นเชื้อเพลิงแล้วพอเป็นถ่านออกมาครับเราเอาถ่านเหล่านั้นที่ไปเผาอัดกลับเข้าไปในดินใหม่ทำแบบนี้พี่น้องเกษตรกรจากนี้ไปไม่ต้องเผากันอีกต่อไปควันทั้งหลายที่เกิดขึ้นในต่างจังหวัดจะไม่ต้องไหลเข้ามาในกรุงเทพพัดเข้ามาในกรุงเทพมาทำร้ายปอดของพวกเรากันอีกต่อไปและที่สำคัญถ้าหากว่ามีบริษัทใดบริษัทหนึ่งในประเทศไทยครับไปลงทุนในต่างประเทศแล้วไปเกิดให้เกิดการเผาไหม้ในต่างประเทศแล้วพัดมาทำร้ายคนไทยบริษัทแบบนี้ต้องโดนลงโทษออกกฎหมายลงโทษกันไปเลยครับ ต่อมานอกจากเรื่องฝุ่นแล้วปัญหาที่มันยังทิ่มหัวใจกันพวกเรากันอยู่ค่าไฟครับเมื่อสักครู่เราบอกกันแล้วครับปัญหาหนึ่งที่เราจะแก้คือลดปัญหาขยะแล้วก็ผลิตไฟฟ้ากันฟรีครับโรงไฟฟ้าพลังงานขยะแต่ทุกวันนี้ครับค่าไฟที่เราจ่ายกันอยู่ทุกเดือนทุกเดือนนี่พวกเราทราบกันไหมครับว่าการไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ยนั้นผู้ถือหุ้นครับผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดคือกระทรวงการคลังค่าน้ำมันอีกก็เช่นกันครับ น้ำมันวันนี้ก็แพงแพงแพงเหลือเกินคนที่ถือหุ้นใหญ่ของปตท.ก็คือกระทรวงการคลังอีกนั่นแหละให้โอกาสพรรคชาติไทยเข้าไปทำงานครับเราจะขอให้กระทรวงการคลังในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ปตท.ผู้ถือหุ้นใหญ่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่ดูแลเรื่องน้ำมันที่ดูแลเรื่องไฟฟ้าของพวกเราไปสั่งเลยครับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วลดค่าน้ำมันลดค่าไฟฟ้าเอาไหมครับ นี่คือการทำงานที่เอาแบบเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปฝันกันยาวนี่คือระยะสั้นครับที่เราจะแก้ไขปัญหากันระยะกลางเราพูดกันถึงสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนทุกๆคนครับติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้าน พอพูดอย่างนี้บางคนก็บอกโอ้โหติดโซลาร์เซลล์แพงเหลือเกินตั้งหลายหมื่นบาทไม่ต้องกังวลครับการทำงานของชาติไทยพัฒนาถ้าหากว่าค่า FT แตะ60 สตางค์เมื่อไหร่รัฐบาลจะช่วยพี่น้องประชาชนออกกันคนละครึ่งอีกครึ่งหนึ่งครับจ่ายเงินได้แล้วเอามาคืนรัฐบาลทีหลังไม่ต้องรีบร้อนและในระยะยาวเราจะต้องมาปรับโครงสร้างครับโครงสร้างพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยว่าจะมีพลังงานหมุนเวียนสะอาดเท่าไหร่และจะสามารถใช้พลังงานของภาครัฐโรงงานของไฟฟ้าของรัฐเองหรือโรงงานของเอกชนในสัดส่วนที่แตกต่างกันออกไปนี่คือการทำงานของพรรคชาติไทยพัฒนา และที่สำคัญครับวันนี้เองเมื่อสักครู่แม่แจ่มใสก็มาครับวันนี้แม่แจ่มใสอายุ 89 แล้ว แม่แจ่มใสบอกว่าจะคิดนโยบายอะไรคิดเผื่อแม่ด้วยนะลูกแม่แก่แล้ว วันนี้ชาติไทยพัฒนาบอกครับว่าคนเราไม่มีคำว่าแก่ไม่มีคำว่าเด็กผู้ที่มีอายุมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนั้นเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดของชาติไทยพัฒนาเป็นบุคคลที่ถือได้ว่าเป็นเอนไซโคลพีเดียเป็นมันสมองเคลื่อนที่ครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยทุกวันนี้เวลาอายุมากขึ้นมากขึ้นนั้น อย่าให้อยู่เฉยๆครับต้องหากิจกรรมต้องหา กิจกรรมหางานให้ทำครับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนวันนี้ที่อยู่ในต่างจังหวัดก็เช่นกันต่างจังหวัดเรามีศูนย์เด็กเล็กประจำตำบลประจำหมู่บ้านวันนี้ชาติไทยพัฒนาเราเล็งเห็นความสำคัญของผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆคนครับเราจะจัดให้มีศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านของทุกๆหมู่บ้านเราไม่ได้เรียกว่าเป็นศูนย์คนชราเพราะว่าศูนย์แห่งนี้ไม่ได้เอาไว้ดูแลคนชราครับ เป็นศูนย์ที่จะเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนเข้ามารวมกันแล้วเอาความรู้ประสบการณ์ทั้งหลายของพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อเฒ่าแม่แก่ทุกๆท่านนั้นมารวมกันครับเป็นองค์ความรู้เพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับคนรุ่นต่อๆไปนี่คือการที่พรรคชาติไทยพัฒนาเราจะดูแลคนกันทุกๆรุ่นทุกๆรุ่นผู้สูงอายุนั้นถ้าหากว่ามีงานทำมีกิจกรรมให้ทำนั้นสุขภาพก็จะแข็งแรงทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานของพวกเรา นี่คือการทำงานของพรรคชาติไทยที่เราบอกว่าเราจะเดินหน้าไปด้วยกันโดยไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลัง นอกจากปัญหาเรื่องสังคมสูงอายุแล้วเมื่อสักครู่ท่านผู้บริหาร ของพรรคนั้นก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาความเหลื่อมล้ำค่าครองชีพต่างๆที่มันสูงแนวทางที่จะแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนทั้งหนี้นอกระบบทั้งหนี้ในระบบ นอกจากนั้นยังมีเรื่องการศึกษาที่วันนี้ครับพวกเราทุกคนเป็นห่วงลูกหลานเรากันเหลือเกินเราจะทำอย่างไรให้การศึกษาของเรานั้นไม่มาเป็นภาระให้กับผู้ปกครองทำอย่างไรให้ระบบการศึกษาของเราผลิตคนออกมาได้ตามที่ตลาดต้องการได้เรียนในสิ่งที่ใช่ได้ใช้ในสิ่งที่เรียนทำให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่น่าเรียนสำหรับนักเรียนและคืนศักยภาพความอยากจะเป็นครูนั้นให้กับครูทุกๆคนไม่ใช่มีหน้าที่ทำ paper เลื่อนตำแหน่งอึกอักอะไรก็ต้องมาทำเอกสารกรอกเอกสารนั่นกรอกเอกสารนี่แล้วไม่ได้เอาเวลาทั้งหลายไปสอนเด็กนักเรียนนี่คือการทำงานที่คิดว่าจะผลิตบุคลากรที่สำคัญครับการศึกษาถือเป็นพื้นฐานสำคัญของพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลที่มีค่าออกมาให้กับประเทศไทยได้ ปัญหาระบบสาธารณสุขเมื่อสักครู่นะครับท่านนิกรได้ออกมาแตะไปแล้วแนวคิดของพรรคชาติไทยพัฒนาเราไม่ต้องการให้พี่น้องประชาชนคนไทยครับเจ็บไข้ได้ป่วยทุกๆคนล้วนแล้วแต่เป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศไทยถ้าหากท่านไม่เจ็บไข้ได้ป่วยประเทศไทยของเราจะมี GDP มากขึ้น วันนี้เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยครับรัฐบาลก็จะมีนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรครักษาให้ทุกๆคนจนหายดีแต่วันนี้ครับชาติไทยพัฒนาของเราไม่อยากเห็นพี่น้องคนไทยไม่สบาย โครงการ30 บาทนั้นโดยเฉลี่ยแล้วรัฐบาลจะจัดเงินให้คนละ 3,700 บาทในการรักษาพี่น้องประชาชน1คนพรรคชาติไทยพัฒนาบอกว่าถ้าปีหนึ่งครับพวกเราทุกคนที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ไม่ใช้โครงการ30 บาทเลยไอ้ 3,700 บาทไม่ได้ใช้เลยจบปีครับถ้าพวกเรายังสุขภาพกันดียังดีกันอยู่สุขภาพดีมีเงินคืนเอาเงินคืนไปเลยใส่กระเป๋าตังค์คนละ 3,000 บาทครับเอาไหมครับ นี่คือนโยบายสุขภาพดีมีเงินคืนคนละ 3,000 บาท ปัญหาที่สำคัญที่กัดกร่อนประเทศไทยของเรากันทุกวันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือการคอร์รัปชันครับการแก้ปัญหาคอร์รัปชันวันนี้จะแก้กันอย่างไรวันนี้ครับ พรรคชาติไทยพัฒนาเรายังเชื่อมั่นว่าในประเทศไทยของเรายังมีคนเก่งๆทำงานอีกเยอะไม่ว่าจะในระบบราชการไม่ว่าจะในระบบการเมืองไม่ว่าจะในระบบใดก็แล้วแต่ประเทศไทยของเราครับวันนี้ได้เวลาให้คนเก่งมานำพาประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น Gen Y ไม่ว่าจะเป็น Gen Z ไม่ว่าจะเป็น Gen ไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณมีศักยภาพพอขึ้นมานำคนเก่งๆแล้วก็พาพี่น้องประชาชนคนไทยไปหาการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนของประเทศไทย ระบบราชการของประเทศไทยในวันนี้ครับเป็นหนึ่งในอุปสรรคสำคัญในการที่จะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่พูดอย่างนี้ต้องฟังกันชัดๆก่อนนะครับไม่ได้บอกว่าข้าราชการเป็นปัญหานะครับผมกำลังบอกว่าระบบราชการที่ใหญ่ ระบบราชการที่อุ้ยอ้ายระบบราชการที่มีเงื่อนไขการทำงานที่เยอะแยะ วันนี้เราทำธุรกิจกันเนี่ยครับจะทำธุรกิจอย่างหนึ่งต้องไปขออนุญาตหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้กองนั้นกองนี้ขอกัน6หน่วย7หน่วย เวลาไปขอทีหนึ่งหน่วยงานหนึ่งใช้เวลาเดือนหนึ่ง หน่วยงานหนึ่งใช้เวลา2 เดือน แต่ละหน่วยงานเวลาไปขอทีหนึ่งก็จะเป็นโอกาสให้เกิดช่องทางการทุจริตเกิดขึ้น ดังนั้นวันนี้พรรคชาติไทยพัฒนาครับเราเสนอครับหนึ่งในเงื่อนไขในการที่จะทำให้ระบบราชการมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้ประเทศไทยของเราเดินหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและป้องกันปัญหาการทุจริตในระยะยาวและระยะสั้นคือต้องใช้ DDT ครับ ไม่ใช่เอา DDT มาฉีดจนตายกันไปหมดนะครับแต่ DDT คือ Digitization Deregulation และ Technology ครับ Digitization คือการทำให้ระบบราชการทั้งหมดนั้นมาอยู่ในแพลตฟอร์มของคอมพิวเตอร์หรือมือถือหรือมีระบบแอปพลิเคชันที่สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วส่งเอกสารจากระดับหัวหน้ากองมาถึงฝ่ายมาถึงอธิบดีมาถึงปลัดกระทรวงมาถึงรัฐมนตรีนั้นไม่ต้องรอกันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอีกต่อไปครับสามารถทำได้ภายในพริบตาวันถึง2วันเอกสารสามารถดำเนินงานสามารถเซ็นอนุญาตได้เรียบร้อยแล้วเมื่อทุกอย่างดิจิทัลแล้ว โอกาสที่จะเกิดการทุจริตการจ่ายใต้โต๊ะมันก็จะน้อยลงน้อยลงและการที่จะดิจิทัลนั้นเราจะต้อง deregulate หรือการไปปรับเปลี่ยนกฎกติกาทั้งหลายครับให้มันมีศักยภาพให้มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาทำงานให้กับ ระบบราชการของไทยนี่คือการทำงานที่จะให้ระบบราชการเป็นผู้มารับใช้พี่น้องประชาชนและให้คนเก่งๆให้พี่น้องประชาชนเป็นคนนำระบบราชการอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำให้ประเทศไทยของเรานั้นเดินหน้าไปได้ด้วยความรวดเร็วและเดินหน้าไปได้ด้วยความมั่นคง วันนี้พวกเรามากันจากหลายพื้นที่มาจากจังหวัดอื่นก็มีมาจากทุกๆเขตในกรุงเทพมหานครครับพรรคชาติไทยพัฒนาเราเชื่อเหลือเกินครับเราเชื่อในความหลากหลายเราเชื่อในความแตกต่างนี่คือความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอยู่ในประเทศไทยของพวกเรา เราเชื่อว่าการรับฟังความเห็น เราเชื่อว่าการรับฟังการยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างนี่คือความสวยงามของสังคมไทย เราเชื่อมั่นครับว่าการที่ประเทศไทยของเราจะพัฒนาไปได้การว่าพัฒนาไปแค่ไหนมันไม่ได้วัดกันที่ GDP อย่างเดียวมันวัดกันที่คุณภาพของคนมันวัดกันที่ศักยภาพทางความคิดมันวัดกันที่การให้เกียรติซึ่งกันและกันของผู้อื่นและการทำการเมืองแบบสร้างสรรค์นี่คือนิยามครับนี่คือนิยามของคำว่าคนรุ่นใหม่ของพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคชาติไทยพัฒนาของเราเชื่อครับว่าการเป็นคนรุ่นใหม่นั้นเราจะต้องเปิดใจครับรับฟังคนทุกๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเจนใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นความคิดแบบใดก็แล้วแต่เราต้องเปิดใจรับฟังกัน เราจะต้องให้เกียรติผู้อื่นเราไม่เน้นสร้างศัตรูครับเพราะบรรหารสอนเสมอครับว่ามีศัตรู100คนก็มากน้อยไปทานโทษครับ มีมิตร1คนก็น้อยไปมีศัตรู พูดผิดกันเลยแล้วมองหน้าพี่สาวที่ไรทานโทษครับมีมิตร100คนก็น้อยไปมีศัตรู1คนก็มากไปโอ้ 2 ทุ่มกว่าแล้วอยู่มานานสมองชักเริ่มเลอะเลือน การทำงานแบบไม่แสวงหาศัตรูและสร้างพันธมิตรในการทำงานคือหัวใจครับในการที่จะทำงานการเมืองไปได้อย่างสร้างสรรค์ตลอดระยะเวลาการเลือกตั้งที่ผ่านมาผมเชื่อว่าทุกท่านคงเห็นนะครับว่าในแต่ละเวทีดีเบตนั้นพรรคชาติไทยพัฒนาของเราไม่เคยโจมตีใครพรรคชาติไทยพัฒนาของเราไม่เคยเอานโยบายคนอื่นแล้วมานั่งวิเคราะห์วิจารณ์เราพูดกันถึงแค่นโยบายว้าวไทยแลนด์ของชาติไทยพัฒนาอย่างเดียวและการจะทำให้ประเทศไทยของเรานั้นเป็นประเทศที่ยั่งยืนจนถึงลูกจนถึงหลานนี่คือการทำงานในรูปแบบของคนรุ่นใหม่ของพรรคชาติไทยพัฒนาครับ พรรคชาติไทยพัฒนาของพวกเราอยู่คู่กับประเทศไทยมาหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่เป็นพรรคชาติไทยตั้งแต่หัวหน้าพรรคแต่ละท่านแต่ละท่านผ่านมาจนถึงวันนี้ครับเราเคยเป็นฝ่ายค้าน เราเคยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเราเคยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเราเคยโดนยุบพรรคมาแล้วเมื่อสมัยปี 2551 ดังนั้นวันนี้ครับชาติไทยพัฒนาของเราผ่านร้อนผ่านหนาวกันมามากมายและวันนี้เราก็จะมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับให้โอกาสชาติไทยพัฒนาของเราได้เข้ามาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนคนไทย เราเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยเราเชื่อมั่นในพลังของคนทุกๆกลุ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเชื่อมั่นในพลังของคนรุ่นใหม่ เราเห็นคนรุ่นใหม่เป็นพลังในการขับเคลื่อนสังคมไทยเราเห็นพลังครับในความคิดสร้างสรรค์และเราไม่เห็นด้วยกับในการใช้ความรุนแรงในทุกๆกรณีในการทำงาน นี่คือจุดยืนครับของพรรคชาติไทยพัฒนาการรับฟังความเห็นนั้น เราทำงานกันมาตัวผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในช่วงปีกว่าที่ผ่านมาผมได้ใช้โครงการแฮกกาตอน ในระบบผ่านทางระบบแฮกกาตอนครับรับฟังความเห็นของน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ของประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเราจัดโครงการ Environment Hack ขึ้นมาเรารับฟังความเห็นทั้งหมด6จังหวัดด้วยกันกรุงเทพมหานครเพชรบุรีระยองภูเก็ตหนองคายและลำปางไปทำความคิดเห็นครับกับคนรุ่นใหม่นับร้อยคนหลายร้อยชีวิตแล้วก็เอาความคิดของน้องๆเหล่านั้นมาเป็นแนวทางในการทำงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่คือการทำงานของชาติไทยพัฒนาที่เรารับฟังครับและเราเอาปัญหาที่เรารับฟังนั้นมาแปรเปลี่ยนเป็นการแก้ไขที่ทำได้จริงเราถึงได้บอกว่าเรารับฟังเราทำจริงไม่ใช่อุตลุดทำหลับหูหลับตาทำโดยที่ไม่ฟังความเห็นของใครเลยแล้วมันก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ดังนั้นการทำงานของชาติไทยพัฒนาจากนี้ไปครับเราเดินไปพร้อมๆกัน อีกไม่กี่วันจากนี้ไปครับพี่น้องประชาชนทุกคนจะเข้าคูหา กาบัตร2ใบบัตรใบสีม่วงเอาไว้เลือกคนในเขตของท่านบัตรใบสีเขียวนะครับเอาไว้เลือกพรรค แล้วท่านก็จะเลือกนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในดวงใจของท่าน หลายท่านที่อยู่ณที่นี้หรือแม้แต่อยู่ในโลกออนไลน์คงจะตัดสินใจกันไปเรียบร้อยแล้วว่า14 พฤษภานั้นท่านจะเลือกนายกคนไหนท่านจะเลือกนายกแบบไหนแต่ขอฝากไปครับว่าผู้ที่จะมาเป็นผู้นำของประเทศไทยจากนี้ไป อย่าเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยแค่อย่างเดียว ขอให้ท่านนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่โลกนี้กำลังรอคอยอยู่ขอให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่สามารถเอาโลกทั้งใบครับมาเสิร์ฟให้กับคนไทยเอาสิ่งดีๆจากทั่วโลกมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยขอให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่นำพาประเทศไทยไปยืนอยู่บนเวทีของโลกไม่แพ้ต่างชาติได้ วันที่ 14 พฤษภาครับพวกเรากำลังจะไปกำหนดชะตากรรมของประเทศไทยกัน การทำงานของพรรคชาติไทยจากนี้ไปเราประกาศชัดเจนนะครับว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเราจะเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ ในทุกๆช่วงวัยในทุกๆเจเนอเรชัน หลายคนก็อาจจะสงสัยเหมือนอย่างที่ผมได้พูดไปตอนแรกว่าเอ๊ะคนรุ่นใหม่กับทุกๆช่วงวัยในทุกๆเจเนอเรชันแปลว่าอะไร การเป็นคนรุ่นใหม่ไม่ได้แปลว่าท่านจะต้องอายุน้อยเท่านั้นนะครับการเป็นคนรุ่นใหม่ผมได้บอกไปแล้วท่านจะอายุ 60 จะอายุ 70 หรือแม้แต่จะอายุ 50 ท่านก็สามารถเป็นคนรุ่นใหม่ได้ถ้าท่านมีแนวความคิดเหมือนอย่างที่ผมได้กล่าวมาในเมื่อตอนต้นดังนั้นในวันนี้ครับถ้าหากท่านใดมีแนวความคิดไปในทิศทางเดียวกันกับพวกเราชาวชาติไทยพัฒนาเดินเข้ามาครับเราอยากฟังความเห็นของท่านเราอยากฟังความคิดของท่านเราต้องการพลังทางความคิดของท่านมาขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยกันดังนั้นวันที่ 14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เข้าคูหาครับให้โอกาสชาติไทยพัฒนากาเบอร์ 18 เลือกชาติไทยพัฒนาพวกเราเข้ามาเพื่อพัฒนาประเทศไทยของพวกเรามาทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้ง 66 ล้านคนให้โอกาสพวกเราเข้ามาแล้วเราให้คำมั่นครับว่าทุกๆคะแนนเสียงของท่านนั้นจะแปรเปลี่ยนกลับมาเป็นการทำงานจะแปรเปลี่ยนกลับมาเป็นการแก้ไขปัญหาจะแปรเปลี่ยนกลับมาเป็นก้าวเดินที่จะมาพัฒนาประเทศไทยมาพัฒนาแผ่นดินไทยเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคน 14 พฤษภาครับเข้าคูหาบัตรใบสีเขียวกาเบอร์ 18 ครับพรรคชาติไทยพัฒนาครับกราบขอบพระคุณครับ
และโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญคณะผู้บริหารพรรคที่ปรึกษาและผู้สมัครครับถ่ายรูปกันบนเวทีนะครับร่วมกับพ่อแม่พี่น้องกันในช่วงต่อจากนี้เรียนเชิญทุกท่านบนเวทีครับ และพี่น้องครับ ชูไม้ชูมือส่งเสียงดังๆให้กับพรรคชาติไทยพัฒนา เบอร์ 18 พรรคชาติไทยพัฒนา ชวนทุกคนครับ ใครขยับเข้ามาด้านหน้าได้ขยับเข้ามาเลยนะครับด้านชิดเวทีได้เลยนะครับเข้ามาครับ
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ
เรียนเชิญทุกท่านบนเวทีกลับหลังหันนะครับเราจะเซลฟี่กับพ่อแม่พี่น้องกัน ในช่วงต่อจากนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ขอเสียงดังๆอีกครั้งครับกับชาติไทยพัฒนาเบอร์18 1 2 3เบอร์18ชาติไทยพัฒนา
อยากพัฒนาขึ้นมาด้วยเฮ้ยน้องๆขึ้นมาน้องๆสกายขึ้นมาพวกเราขึ้นมาพวกเราขึ้นมาพวกเราขึ้นมาเอายังพัฒนาขึ้นมาด้วยครับ เดี๋ยวยังพัฒนามาตรงนี้ ฝั่งนี้เลย นี้เลย ดังคุกเข่าตรงนี้เลยชันเข่าตรงนี้เลยมา
รูปในไลฟ์ตอนนี้สวยมากนะครับขอเสียงดังๆอีกสักครั้งครับชาติไทยพัฒนาเบอร์18
หนึ่งสองสามเฮ้
เอา1 2 3
เฮ้ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณนะครับขอบ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
คุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงท้ายนี้นะครับเราจะร่วมกันนะครับดูแลความสะอาดของพื้นที่นะครับเราจะร่วมกันเก็บขยะร่วมกันนะครับ ให้พื้นที่ที่เรามาใช้ที่สามย่านมิตรทาวน์นี้กลับสู่ความเรียบร้อย
ครับ
สวยงามสะอาดเรียบร้อยนะครับรบกวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับช่วยกันดูแล สิ่งต่างๆที่ท่านนำมานะครับ
ครับขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า